สวัสดีครับผมร้าน AP Auto Air Service นะครับ 0890653429 นะครับ วันนี้เรามาให้ดูกันสำหรับตัวตู้แอร์และคอมแอร์ Jazz นะครับ GE นะครับผมปี 08 นะครับ คันนี้นะครับก็ได้ไปเช็คมาหลายที่นะครับผมแล้วก็ดำเนินแก้ไขมาแต่ว่าไม่จบนะครับผมนะครับ ตอนนี้เราก็มาตรวจดูอย่างละเอียดนะครับ ก็ได้พบกับนะครับ ร่องรอยนะครับของตู้แอร์นะครับ มีซึมออกมาอย่างชัดเจนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเห็นคราบไหมครับนี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวคอมแอร์นะครับ อันนี้คือตัวคอมแอร์นะครับ ซึ่งมีน้ำยาพุ่งออกมาจากตรงนี้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวสังเกตนะครับนี่ผมจะดึงให้ดูนี่ครับ สามารถดึงได้ขยับได้นะครับ ตัวแกนตัวนี้นะครับ นี่ครับ ดึงได้ดึงขึ้นมาได้เลย นี่ครับ ดึงได้ นะครับ นี่สั่นเลยนะครับนี่ เวลาขับไปปุ๊บน้ำยามันจะพุ่งออกมาจากตรงแกนนะครับ วิ่งปุ๊บแล้วกระจายเลย พุ่งกระจายเลยนะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคอมใช้ของเชียงกงนะครับ ส่วนตู้แอร์เราใช้เบิกใหม่นะครับ นี่นะครับรถ Honda Jazz นะครับนี่คันนี้ครับนี่ Honda Jazz สีฟ้าสวยเลยนะครับ ตอนนี้ช่าง กำลังเปลี่ยนตู้อยู่นะครับ นี่เปลี่ยนตู้อยู่ข้างใน อันนี้ด้านหน้านะครับ อันนี้คอม เชียงกงนะครับ เอาขอดูคอมหน่อยอันนี้คอมเชียงกง นะครับ นี่ครับรถ Honda Jazz คันนี้นะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ